วันนี้ความรู้นะ ช่วงนี้มีคนอยากย้ายค่ายจาก iPhone ไป Samsung แล้วจาก Samsung ไป iPhone เนี่ยย้ายข้อมูลง่ายๆใน 1 นาทีมาเข้าใจ เอา iPhone ไป Samsung ก่อนเลยนะ อย่างแรกที่ต้องเตรียมง่ายๆเลยแอปฟรีนี่ Smart Switch โหลดเลย เสร็จแล้วก็มาดูที่ Samsung มาเข้าไปที่ตั้งค่าเข้าเลย ไปที่บัญชีผู้ใช้และการ backup กดเลย เสร็จปุ๊บถ่ายโอนข้อมูลเพื่อการตั้งค่าอุปกรณ์กดเลย เสร็จปุ๊บกดรับข้อมูล แล้วก็กด Apple ไปให้กดถ่ายโอนแบบไร้สายกดเลย นี่มันจะขึ้น QR มา ให้มาที่ iPhone กดไปที่แอป Smart Switch กดเลย แล้วก็สแกน โคตรง่าย นี่สแกนเลย ให้เราเลือกของที่ต้องการก็คือรายชื่อปฏิทิน รูปภาพ วิดีโอติ๊กให้หมดเลย แล้วกดถ่ายโอนกดเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวขึ้นอยู่กับข้อมูล นี่เสร็จแล้วกดไปที่หน้าจอหลักกดเลย แค่นี้เองมาแล้ว ต่อมาคนที่ใช้ Samsung เนี่ยจะย้ายไป iPhone ง่ายๆเลย นี่โหลดใน Play Store Move to iOS Free App โหลดเลย ล้างเครื่องใหม่เลย หรือว่าซื้อเครื่องใหม่มาจะเจอหน้านี้ ไปเลย Activate ไป พอมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้กด From Android กดเลย แล้วกด Continue กด เดี๋ยวจะได้รหัส 6 ตัวมากำลัง loading ดู นี่ได้เลย 6 ตัวมาแล้ว เอาไปใส่ตรงไหน มาดูนี่ใน Android ให้กดที่แอปที่เราโหลดมากดเลย แล้วก็ดำเนินการต่อ ยอมรับ แล้วกดต่อเลย ให้ใส่รหัสตรงนี้ พอใส่เรียบร้อยจะขึ้นให้กดเชื่อมต่อกดเลยร้อยจะเจอหน้านี้ให้เราเลือกข้อมูลทุกอย่างเลย เปิดทั้งหมดที่เราอยากได้ กดดำเนินการต่อไป เรียบร้อย กดเสร็จสิ้น ส่วนแอปไลน์ทำคลิปแยกให้ ใครอยากรู้ค่ายอื่นอ่ะ เม้นได้เลย เดี๋ยวมาบอก ชอบป่ะชอบกดหัวใจกดติดตาม ไป